สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิววิธีการ ยกเลิกบัตร ATM นะครับ โดนไปสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืนก่อน 300 บาทนะครับ เราจะมายกเลิกอันนี้กัน วิธีการดูนะครับว่าจะทำยังไงนะครับ บัตรใบนี้นะเป็นบัตร ATM ของ กสิกร ไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ค่อยได้ใช้เลย เพราะว่าใช้โอนเอาหรือว่าใช้กดเงินแบบไม่ใช้บัตรเอานะครับ ตัวนี้นะ มาดูวิธีการกันนะครับว่าเราจะยกเลิกบัตรใบนี้ยังไง อย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้เราเข้าที่ นี่ครับ เข้าที่แอปกสิกรก่อน เสร็จแล้วก็ให้เราล็อกอินนะครับ ให้เลือกตรงนี้นะ เลือกธุรกรรมข้างล่างนะครับ กดไปที่ตัวนี้นะ แล้วเราก็จะสแกนนิ้ว พอดีบนจอจะไม่เห็นนะครับ สแกนนิ้วก่อน แล้วก็เข้าสู่ เห็นไหมครับ เหลืออยู่แค่เท่านี้เองดูนะครับนี่ผมคลิกเข้าไปดูให้ดู transaction หน่อย นี่เห็นไหมครับ โดนไปสดๆร้อนๆเลยครับ ค่าธรรมเนียม รายปีบัตร เดบิตเห็นไหมครับ300 บาท ค่าธรรมเนียมรายปีโดนไปวันที่ 13 เมื่อวานนี้เองครับ ตอนตี 2:34 เห็นไหมครับอ้าวเราจะมายกเลิกบัตรใบนี้กันสดไปพร้อมกันเลยครับ ผมเคยทำคลิปอันนี้เอาไว้นานมากแล้ว แต่ทีนี้เมนูต่างๆ มันก็หายไปแล้วนะครับ เข้ามาหน้านี้เสร็จปุ๊บเราก็คลิกที่ตรงนี้ครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ บัตรเดบิตอ้าวคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปนี่สดไปพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นที่สมัครบัตรเดบิตไปด้วย เห็นไหมครับ ตรงนี้เนาะนี่สดไปด้วยกันเลยผมก็ คือกลับไปดูคลิปเก่าแล้วมันทำไม่ได้นะครับสำหรับคนที่ทำบัตร เดบิตของธนาคารกสิกรมาแล้วอยากจะยกเลิกมันนะครับ สามารถยกเลิกผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับเอามาดูก็เข้าบัตรเดบิตของฉัน สดไปพร้อมกันเลยนะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็บัตรที่ผูกเห็นไหมครับ บัตรที่ผูกบัญชี My Account เอาก็กดเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะโชว์เลขบัตรตรงนี้เข้ามานะครับ บัตรของผมมาเนาะ ผมมีอยู่ใบเดียวนะครับ บัตร ATM ตอนนี้ก็คลิกเข้าไป ผมจะมายกเลิกมันนะครับทีนี้การยกเลิกของมันนะจริง ๆ ก็คือการอายัดนั่นเอง ตรงนี้นะครับ เราใช้คำว่ายกเลิกบัตรเนาะแต่ในความเป็นจริงเราคืออายัดบัตรแล้วเดี๋ยวเราจะได้ ค่าธรรมเนียมการทำบัตร 300 บาทคืนมาด้วย แต่จะหักตามจำนวนวันนะครับเขาหักเป็นวันๆไปก็หารเอาแล้วกันนะครับ 365 วันนะครับ ผมกดอายัดบัตรตรงนี้ แล้วมันก็ให้ใส่ รหัสบัตรนะครับ ทุกเอ้ยไม่ใช่สิ ให้ใส่รหัส เข้าแอปนะครับ แต่มันจะมองไม่เห็นนะตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว อ่านของเขาดูหน่อยนะครับเขาบอกว่าหากคุณทำการอายัดบัตรหมายเลขนี้ไปเนี่ยคุณจะไม่สามารถทำรายการผ่านบัตรใบนี้ได้ โดยคุณจะได้รับค่าธรรมเนียมรายปีคืนตามสัดส่วนระยะเวลาคงเหลือ เข้าบัญชีภายใน 2 วันเห็นไหมเห็นไหมครับเราได้คืนนะ เวลาใครไปทำบัตรแล้วโดนเขาให้เราทำนะครับ ก็เรารับปากเข้ามาแล้วเราอยากจะไม่ใช้มันละ นะครับหรือว่าเราไม่ต้องการใช้บัตรใบนี้แล้วก็มาใช้วิธีนี้นะครับอายัดนะเรากดต่อไปตรงนี้ครับ กดต่อไปอายัดบัตรเห็นไหมครับกดยืนยันเพื่ออายัดบัตรใบนี้ผมก็กดยืนยันนะครับ ปึ้มเห็นไหมครับอายัดบัตร ATM เห็นไหมครับมันบอก บัญชีจำนวนเงินเอามีเงินเข้าเลยเหรอผมเพิ่งโดนอายัดไปเมื่อวานแต่ผมเพิ่งโดนค่าธรรมเนียมไปเมื่อวานนะครับชื่อผมนี่เนาะเลขที่นี้บัตรดังกล่าวได้ถูกอายัดไว้แล้ว แล้วก็ไม่สามารถใช้บัตรใบนี้ได้อีกผมเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีเงินเข้ามานะลองกลับไปดูซิ กดเข้าไปดูหน่อยนะครับบัตรใบนี้ผมก็ใช้ไม่ได้ละ300 บาทผมโดนหักไปเมื่อวานนี้เองนะครับ300 บาทตรงนี้นะเห็นไหมเขาบอกว่ารับเงินโอนเข้ามา300 บาทมันเข้าเลยเหรอมีเงินในบัญชี300เหรอเดี๋ยวผมดูนะครับตรงนี้300นะเมื่อกี้มันอาจจะไม่ refresh เอ้าเงินเข้ามาเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเพราะมันเพิ่งจะเก็บค่าธรรมเนียมเราเมื่อวานนี้เองนะครับแต่บัตรใบนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับนี่เห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการ อายัดบัตรหรือยกเลิกบัตร ATM ของ ธนาคารกสิกรนะครับ เห็นไหมครับแถมได้เงินคืนเลย ดีไหม ก็ขอจบการรีวิวการอายัดบัตร ATM ของธนาคารกสิกรแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ